ไปไทยไปอยู่เทิงรถน่ะ
เขา
ไปถ่ายท่าครูนอนน่ะ
เวนละเวนละเวนละเวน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 
เวนเวนละเวนเวนละเวนเวนเวน
เวนเวนละเวนละเวนละเวนเวนเวน
ไม่ต้อง ไม่ มันมีตอนแรกอยู่ ต้องให้พี่ล้าร้องตอนแรกนะ
พี่ลามาร้องก่อนเร็วๆ
เวนเวนละเวนเวนต้องพี่ล้าร้อง
เวนเวนเวนละเวนเวน
เออเวนเวนละเวน
มัน
<laughs> เดี๋ยว
เอาไหม
เอาไม้เทียบกี้เวนเวนละเวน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 ละเวนเวนเวนละเวนเวนละเวนต้องให้พี่ล้าพูด
เดี๋ยว ปฏิบัติการตามหา
เอาที่เรามานะไหนโอ้กูจะชูมคืนให้ดู
โอ้ย อันนี้ไม่ใช่มานะ
อันนี้อะไรมาอะไร
มาแล้วนะจ๊ะ
ส่วน
นางเอกฉันกันหนีละเนาะ
ใครมา
นางเอกหน้าเหยือฉันหนี
อ๋อ ใช่ล่ะ พี่แก้มเบียร์ไปใส่ เบียร์เบียร์เบียร์โอ้ย
เออนี่ไงมาแล้วอุตส่าห์อยู่มาสองท้ายใจ
หาอยู่ใส่ขายใส่ให้ หาอยู่พนาสัญญางหนี
ก็เห็น
มา
โอเค
ของเรามารายการอยู่หลังห้างเราต้องไปหลังห้างก่อน
เอาเอาด้วย เอาด้วย
น่าเดี๋ยวพี่จะถือให้
เปิดเลยสองอันเลยอัศจรรย์หลังฮ้าน EP เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ EP สามแล้ว
โอเค สวัสดีค่ะ น้องเบียร์นันทวิภานะคะ หรือว่าน้องเบียร์นันนั่นเองค่ะ แล้วก็พี่
เอกพีนั่นเอง
โอเคค่ะ วันนี้จะมารายงานข่าวที่บ้านเวอะนะคะ นอนคูนศรีสะเกษ
มันวะไม่ใช่เหรอ
ฮะบ้านเวอะบ่แม่นติ
วะ
เวอะ
มันสระออกไม่ใช่เหรอ
บ่ เราเห็นสระเอว่าแหวนหลักอะสระอาหลักอะ
เออกะวะ
เอาบ่
ถ้าออ่างค่อยวะ
เวอะเออมันชื่อบ้านอะไรอะ
บ้านเกาะวะบ้านวะ
มันเวอะ
เออ
มันหนูอ่านผิดตัว
มันสระออก
หนูอ่านคืออันเวอะ
ถ้าเวิร์ดมันออ่าง
เอาบ่
เออ
ขอโทษอะไร
มันสระออกไม่ใช่สระเออ
อุ๊ย
ตายละพิธีกร
พิธีกรเด็ดเด็ดอันนั้นคือ
เออ
บ้านยังพนะบ้านวะ
บ้านวะ
เอออุ๊ยตายแล้ว วันนี้อยู่ที่บ้านวะนนคูณศรีสะเกษนะคะ ส่วนตำบลกวางกวางเหล่ากวางอืมตำบลเหล่ากวางค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะนี่เลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ อันนี้
บรรยากาศตอนเช้า
อันอันทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน ทางนี้นะคะ ก็จะเป็นทีมแดนเซอร์นะคะ กวาดขยะนะคะ ทีมไหนที่ไม่ใช่เวรของตัวเองก็จะไปอาบน้ำทีมไหนที่เป็นเวรของตัวเองก็ต้องมากวาดขยะนะคะ
มันมีเวียนด้วยเหรอ
ใช่เขาจัดเป็นทีมทีมทีม
เวียนละกี่คนเอ่ย
อันนี้ไม่รู้ค่ะ ไม่ทราบเพราะว่าออกมานานแล้ว
อ๋
แต่ก่อนน่ะมากวาดแบบนี้นะคะ พิธีกรก็จะมากวาดแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็หาเก็บเงินเหรียญอ่าจิกลิกจอกหลอก
มานไหม
มันบ้างบางวันได้สองร้อยอย่างเงี้ย
อู้
บางวันได้ยี่สิบบาท บางวันได้ห้าบาท
แมนอยู่ดอกเพราะว่าข้าวนางหละเหรียญมันไหลลงน้ำถุงกางเกง
บางบอบางคนเขาพับเงินไว้แล้วมันหน่อยๆไหมก็เลยเก็บได้เนี่ยอันนี้ส่วนคนแก่ที่เขาแบบไม่จะได้ขวดแล้วก็จะไม่เก็บขวดขาย
อืม อืม
เขาก็จะเก็บแล้วก็กล้องไว้นะคะ ส่วนทางนี้แดนเซอร์ก็รถทีมงานนะคะ นี่ค่ะห้องน้ำลอยไร่
ใส่ อ๋อ
นี่ห้องน้ำลอยไร่
ห้องน้ำร้อยไร่
แมน
ห้องน้ำร้อยไร่ในตำนาน
ตอนกลางคืนน่ะ เดินต้องถือไฟฉายแต่ว่าตอนกลางวันหามยางมักไง เพราะฉะนั้น
เหยียบอย่างเดียว
เหยียบ เหยียบว่าแม่นเหม็นยังไงได้แม่นเหม็นเนี่ย
เหม็นเหม็น
เหยียบ นี่ก็จะเป็นของช่วยพี่แดนเซอร์เขา
อ่า
เขาเนี่ยนี่รถบัสนะคะ นี่เป็นรถบัสก็จะจอด
ใช่ที่บ้านนี้ก็เรียกรถบัสเหมือนกัน
รถบัส
ที่บ้านตากล้องก็เรียกรถบัสเหมือนกันครับ
บ้านหนูก็เรียกรถบัสแต่ว่าเขาจะจอดเฮียงกันนะคะ
เออ
ก็จะจอดเฮียงกันไว้โอดโอดเอ็ดเอ็ดแบบนี้ค่ะ ไปก็คือไปด้วยกันจอดก็คือต้องจอดที่เดียวกัน ไม่มีคันไหนไปก่อนไม่มีคันไหนคันหลังใครอ่ะ ไปดูไปดูกันเถอะค่ะ
โอ้พิธีกรต้องโดดขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้รายงานข่าวนี่รถน้ององค์หญิงค่ะนี่เอาเบิงค่ะนี่คุณครู
ช่วยด้วย
อันนี้พี่ภูมิค่ะ สวัสดีตอนเช้าพี่สาวนะ
เอาคือกลายเป็นค้าตั้งกล้องแล้ววันนี้นี่
เอาน้องไป
เป็นตากล้องแล้ว
น้องไปแม่
ไงค่ะตัง
น้องไปเงาใช่ไหมอะ
แรง
อะไรเอ่ย
บ่เห็นถือหลายอันสนอก
ของฝากของฝาก
แจกยาบ่
ผู้สาวมาหา
อุ้ยลูกอมพี่เอกเอาไหมอมคนละอันไหม
ไม่เอา
ผู้กล้า ลูกอมไหมคะ
มันมีพูดแล้วหอม
ลูกอมรสนี้มันทำทำรสชาติเฉพาะพิเศษนะคะ
รสอะไร
มันจะออกแบบหวานนิดนึง
มันพิเศษมากแค่ไหน
พิเศษมากเลยค่ะ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอารมณ์ไม่ถึงก็จะกินมันก็จะขม ส่วนคนไหนที่อารมณ์แบบได้มันก็จะหวานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลากินแบบหวานมากนะคะ
สุด
สุดๆเลยค่ะ กินแล้วค่ะ จะสวงใคร โอเคก็ปล่อยให้น้องพักผ่อนนะคะเขาเขาสิว่า
ๆใช่แล้วก็ไปดีกว่า
เราจะไม่รบกวนน้องมากนะคะเพราะว่าน้องอาจจะงานหลายน้องเมื่อยนะคะ
เพราะว่า
เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะบ่ค่อยเห็นใครน้องว่า
ก่อนส่องแปดสีแต่ว่า
เนี่ยค่ะเพราะว่าน้องเมื่อยปล่อยให้น้องมีเวลาส่วนตัวของตัวเองบ้างนะคะก็จะทายน้องแค่จิริตเท่านั้นนะคะ
หมวยสิบสี พิธีกรช่องสี่สี
สำหรับคนที่คิดถึงน้องก็จะได้ดูน้องแบบนิดนึงนะคะสำหรับกับปล่อยให้น้องได้มีเวลาพักผ่อนนะคะ เราจะไม่กวนน้องเราปล่อยให้น้องเป็นมีอะไรเขามีเวลาส่วนตัวของตัวเองใช่
เวลาส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัว
เราจะไปทายน้องยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ได้แม่ปีสวัสดีตอนเช้าค่ะ
เนี่ยเราก็ถามน้องถ่ายน้องปีก็ได้ น้องปีน้องปีเรียกแม่ได้ยังไงเฮ้ย
เอา น้องปีได้ยังไง
พี่เอกมาน่ารักว่ะ
อืมน้องปีก็น่ารักเหมือนกัน
อายุเท่าไหร่นะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะสิบสี่สิบสี่ปี
อุ้ย
ใหญ่ปานนี้มี
เอมายะ
วู้
มันเหลือ เออโอเคถ้ากับไม่ขึ้นรถบัสบางคนที่เขาไม่มีอ่าภารกิจที่ต้องทำเขาก็จะนอนรอบนรถบัสนะคะ เช่นอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะนั่งรอบนรถบัสเขาเรียกอะไรวะเขาก็จะร้อนค่ะ
เขาร้อนไหม
แต่ว่าเขาต้องทน
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวความถึงมันมาแบบนี้เนาะ
มันก็จะลืมไปเองใช่ไหม
แมนอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พี่น้องย่างเดินแล้วก็ส้นสูงยุบเหมือนเดิมค่ะ ยุบเลยค่ะย่างมาง่ายมาได้นะคะใช่แล้วก็วันวันนี้ปัญหาที่เจอก็คือ
เป็นตูมเหมือนเดิม
ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีแดนเซอร์ หรือว่าหมอลำทุกคนนะคะ ที่ขึ้นทั้งเวทีมือนี้
นี่ไงถามเขาสิวันนี้เขาอยู่อ่ะเขากุยไหมวันเนี้ย
อุ้ย
เกือบขาดค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยพี่น้องน่า
พี่น้อง
เกือบขาด
เสียดายมากเลยคนเนี้ย
น่าเสียดายมากเลยใช่ วันเนี้ยชุดเขาไม่กุยนะ วันนี้รองเท้าเขาขาด
ใช่ เอา
บ่ได้ซื้อพ่อบาทซ้ำไหมนี่
เอาของฟรีเหรอ
คุณเอามาแต่ไหน
คนมาเมาเหรอว่าหลงไวล็อก
เหนียวไหมคะ
เออพอดี
ไม่เหนียวไหม
ไม่ยื้อค่ะต่องานเช้าได้ค่ะ
อ้าวไม่เหนียวค่ะ อ้าวซูมกล้องซูม
เอาบ่ได้ติ
ไม่มันก็ได้อยู่ได้อยู่
แล้วชุดเขาล่ะชุดเขายังเป็นยังไง
ต่องานเช้า
ชุดเป็นยังไงบ้างคะขออัปเดตชุดหน่อยค่ะเอาบ้าง
มันสักอยู่เด้
ตัวนั้นตัวตัวเดิมหรือเปล่า
เอ๊ะ อันวันนั้นคุยวันนี้น่าจะเหนียวแล้วค่ะ โอเค แล้วก็ปัญหาที่เจอวันนี้นะคะ นักร้องนักแสดงทุกท่านก็จะเจอแบบเข้าดังนะคะ
นายเราไปถามมือกลองหน่อยสิ
นะคะ นี่ค่ะมือกลองวันนี้รู้สึกว่าเป็นยังไงคะ
ก็เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเขาถือของเยอะๆน่ะ เราจะถามนานๆ แต่ถ้าเขาไม่ถือของเนี่ยเราจะถามเขาแป๊บเดียว
ใช่ ไม่หนักใช่ไหมคะเน้นเบามากเลยค่ะ
เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยวเหนื่อยไหมคะวันพากันบ่นปวดคอกันเต็มเลยค่ะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เป็นอะไรคะ
ไม่ไม่ไม่เมียครับ
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
ก็มือกลองไส้ลงนะครับ
ใช่ลง
ใช่ลงไหน
ลงล่าง
ไปเรียนไปเรียน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเลย
มันเลี่ยนมันเลี่ยนนะ
พระเอกพระเอกเอก
ได้ได้ กลัวที่ไหนล่ะ
รู้ว่า เออ นี่ก็คอสตูมนะคะ นี่เห็นบอลนี่หนูบอกแล้วนี่มันจะมีไม้กวาดไว้
อะไร อ๋อในรถต่างหากเลย
วงจะมีไม้ แต่ก่อนสิก่อนก่อนแต่ก่อนน่ะมันบ่มีไม้กวาดต้องไปหาอ่าไม้กวาดหน้างาน ก็คือวัดใช่
หาในวัด
บางวัดน่ะมันไม่มีไม้กวาดเลยนะคะเท่ากับแบบตรงยางเอาใหม่ล่ะเคลียร์มันยุสู้เขา
บางทีอาจจะมีแต่เราไม่รู้เขาเอาไว้ไหน
ใช่ แต่ตอนนี้เอาไว้รถคอสตูมค่ะ ตอนนี้
อืมแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็น
ซื้อประจำไว้ของวงแล้วค่ะ
มีเป็นของวงแล้วประจำวงแล้ว
เขียนซื้อไว้ไม่ซื้อหนูนำล่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ
มันมีแค่นี้เหรอ
มีอีกได้เขาไปขวด
อ๋อ มีหลายอยู่
ขวดแมนมันหลายอยู่ประมาณสิบ
ก็คือพ่ออยู่
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็คือ
ใช่
ทุกท่านทุกคนก็เดินทางกลับหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
เริ่มจะหมดแล้ว
ใช่เครื่องปั่นไฟค่ะเครื่องปั่นไฟ ก็คืออยากแบบพ่อพ่อสู้ๆ
แกซื้อแกซื้อตุ้ยแกซื้อตุ้ยปะซื้อ
พ่อตุ้ยพ่อตุ้ยพ่อตุ้ยตู้สู้แม่นค่ะนะคะศาสนาขับเปลี่ยนแล้ว ทุกคนโอ้โหจักน้องอ่านักข่าวภาคสนามก็คือเอกอภินะคะ แล้วก็เบียร์นันนะคะ
ใช่
เนี่ย
คุณต้องรู้จักนะครับ เป็นของเอกอภิแล้วก็เบียร์นันนะครับ
เห็นบอกแอบเต้นในแป๊บนึงก็คือเก็บเกลี้ยงแล้วนะคะแดนเซอร์เรา
เต้นใหญ่ก็คือเกลี้ยงแล้ว
แดนเซอร์ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าต้องรีบไปอาบน้ำนะคะ มันร้อน
เราจะไม่ให้ปล่อยให้เขาผ่านไป เราต้องหาอะไรถามเขาสิ
เออนี่ไงน้องแบบมาแล้ว เปล่าเปล่าเปล่าลองเปล่าโอเคถ้าถ้าน้องรีบโอ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยนางเอกเรามาแล้ว
นี่ไง นี่ไงนางเอกเรามาแล
พี่สุอย่าเพิ่งไปค่ะให้สัมภาษณ์ก่อนค่ะ
้วอุ๊ ย ให้เล่นแค่วันนี้นะรจนาน่ะ ถ้าจะได้มาลัยขนาดเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่จะเล่นเอง
เอาสิ เอาไหมล่ะ
เนาะเราไปซ้อมเลย มือเท่าเล่นเอง
แก้วน้ำมามาลงเธอ
คนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง
อันนี้ อันนี้รจนานะคะนี่แก้วน้ำมาค่ะ
สองเรื่องควบใส่กันอ๋อสิคือแท้
เออฮะ
คือคือแท้แก้วน้ำมาแหมเอา
แม่นบ่จ้ะ
บ่ต้องบ่ต้องฝึก
คือแบบว่าปรุงแต่ง
แต่ว่าตอนนี้ในเรื่องเป็นโสเภณีค่ะ
ยากดอก
เป็นที่ของรจนา
เอาน้องข่อยคือเป็นไรต่างแท้มื้อนี้
เอาเขาแฝดเด้โสพิดาไง แล้วก็
โอโสพิดา
โอ้อยู่ข้างบนเป็นโสพิดา
โสเภณีใช่ค่ะ
อยู่ข้างล่างเป็นอะไรนะ
โสเภณีค่ะ
แต่ว่าจะแม่นว่าไปน้องข่อย พี่น้องขายขำเด้ออย่าซีเรียสนะคะ
แม่นจ้ะหาแนวมวน
เว้ากันม่วนๆเล่นๆหัวๆไปนะคะ พี่น้อง
เออ บอกพี่สุทีว่านี่รายการอะไร
อันนี้รายการ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ
อันนี้ต้อนรับสู่รายการอัศจรรย์หลังฮ้านนะคะ EP ที่สามแล้วเดี๋ยวบอกว่ามีคนสนใจมากเพราะว่าเราถ่ายเป็นงานต่องานแล้วก็ไม่มีสคริปต์ค่ะ
อ๋อ
พูดไปมั่วค่ะ
อ๋อ อันนี้คือ
แล้วเราก็จะถามคนไปทั่ว
อันนี้เป็นเจ้าของช่องใช่ไหมไม่เป็นพิธีกรใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยินดีที่ได้รู้จักฝากด้วยนะคะ ฝากน้องสู่สายใยในช่องมหัศจรรย์ละมหัศจรรย์ลังหานำเด้อค่ะ
เออค่ะ ว่าเป็น FC พี่สุตั้งแต่พี่สุอยู่เสียงอีสานพุ่นแหละ
คุณแหละ
คุณแล้ว
พุ่นแหละ กอดน้อง
เอาไปเล่นตลกซะ
ไม่น่าใช่ FC พิสูจน์ละน่าจะ FC ไม่อยากปุกลุกละถ้าลองแบบนี้
กอดน้องให้เนี่ย
เอาไปเล่นตลก
เอากู ที่จริงก็ฟังพี่สุแหละแต่ว่าฟังยายปุ๊กมันหลายโพดแหม่
มันก็เลยได้คีย์นี้มา
แมนมันก็เลยเด็กขี้หนีมากแหม่ที่แหละ
อยู่น้ำปุกลูกดูไลบอกก็เลยไหลหากัน
แมนอยู่ไก่แล้วเลยนี่
โอเค ตอนนี้เวลาเราก็ได้ละเดี๋ยวจะได้พักผ่อน
โอเคจ้ะ
โอเคเดี๋ยวก็จะได้พัก
แล้วโอเค
ไปพ้อกันมื้อแลงอยู่
ผ่อนก็
วังหินครับ
วังหินศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ
วางหู
อ่
จ้า
ก็สวัสดีตอนเช้าพิสุทธิ์นะค
าขอบคุณพี่สุนะคร
สวัสดีทุกคนด้ว
ะแล้วก็เดินทาง
ับ
ยนะคะ
ปลอดภัยทุกท่านนะ
เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ
นะครับปลอดภัยครับ
ขอบคุณมาลัยออนไลน์ของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกๆท่านที่มอบให้นะคะ
ว้าว
พวกไงนี่เพิ่นบ่ออกน้ำแต่ว่าก็ฮู้ๆอยู่
ฝากบอกพวกนี้ด้วยว่าอัน
เซอร์ไพรส์
ซื้อเอก
ได้ได้จ้าได้ได้ได้โอเคโอเค
โอเคก็
น้องคอยก็ได้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะขอเวลาไปพักผ่อนแล้วก็เดินทางต่อไป
เอาเดี๋ยวถือไว้ก่อนเราเห็นหน้าเราสองคน
โอเค
เพราะเราต้องปิดรายการด้วยกัน อาทิตย์ที่ข้างไหนวะนายห้องจังหวัดเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ได้หมดค่ะ
โอเค ครับสำหรับวันนี้ มือแรกเขาพอกันอยู่ที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษที่เก่าเหมือนเดิมครับ
แมนค่ะ
สำหรับวันนี้เอกอภิ
นันทะวิภาค่ะโอ้บแมนเบียร์นันทะค่ะ
เวียล่ะ เอาใหม่เอาใหม่ลบลบลบปิ้ง
เออเออเอาใหม่เอาใหม่ลืมสคริปต์
สำหรับวันนี้นะครับ เอกอภิ
เออน้องเบียร์นันทิค่ะ
ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ยจริงเหรอ
เอ้าอันนี้มาเด็กก็ชายเหรอ
อื ม